พอแล้วเนี่ย
แมงวันก็หลายหลายสวัสดีค่ะพี่น้องมากินข้าวแลง นำยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆเด้อค่ะเด้อพี่น้อง กินข้าวกับ เผาปลาทับทิมตำบักกอจ้า
ได้เอา มาให้เลยเนี่ย
ผักมีหลายอย่างจ้ามีแรดิชมีผักกาดขาว
ไม่ให้เลยเนี่ย
ผักฮ่องเต้จ้ะ ฮอทดอกก็มีจ้ะพี่น้องมาค่ะ
ไม่ให้
แซ่บๆ
7 บาทเนี่ย
ข้าวแลงก็บ่แล้วตำบักหุ่งหรอกพี่น้องอันมีสตอพร้อมสตอห่อเก่านั่นล่ะกินบ่ทันหมด
เอาไปแล้วได้บาทเนี่ย
หาเก็บแขว <laughs> คันบ่เก็บแขวหมดไปแล้ว เอา มาละกินป้อมยาย ก่อนที่กินกะ ยายต่อมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้านในเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
โอ้ยเอา หน้าออกต้องเลี้ยวศพลง
ขอขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาติดตามมารับชมรับ
เราจะไม่มี
ฟังให้กำลังใจ ค่ะพี่น้องมานั่งกินนำกันลูกมา
มืออื่นถึงที่หาโลก
ค่ะบ่มีผู้ใดอยากเข้ากล้องน้ำยายเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยลูกหลาน
รับจ็อบ
มาจ้าเพื่อนเพื่อน ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ FC ใหม่
รับจ็อบเด้อมืออื่นนะ
FC เก่าทั้งต่างประเทศสปป.ลาวเมืองไทยเฮาทุกผู้ทุกคนจ้า
ใต้กินเลย เรื่องการ
ปลาตัวเป็นไง แซ่บพี่น้องมาจ้ามา ตำมะกอกยามแลงเอานางไอ้ภูมินางลูก คนไปเห็นหน้าดอก เอาเนาะมาจ้า กินนะ
เรื่องอะไร
ผักหลายพี่น้องผักหลายอย่าง นะกินความย้ายลูก น้ำจิ้มซีฟู้ด หลานก็ได้
เอาหมดไป
ห่อเมี่ยงก็ได้
โอ้
ไป
มันเสือตัวลงจากกลางเสือมือ
คนนี้งงเลย
มันใกล้เก่งผมมือ มือขาดเบาๆ โอ้
ผมบอกว่าตัวเนี่ย โอ้ยมุ่งยางมือเลยโย โอ้ โอ้ มุ่งลงดีๆเลย
ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง เอาเข้า มันก็ไม่เห็นหน้าเห็นตากันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ฮอดเพื่อนๆคือเก่าเด้อจ้ะเด้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ต่างประเทศ เมืองไทย เมืองลาวเฮาจ้ะพี่น้อง ต่างประเทศทุกผู้ทุกคนแหละจ้ายายต่อมขอขอบพระคุณหลายๆ
งำงำงำ
มาลูกมา
อ่ะ จี๊ดขึ้นเลยต่อน้ำตาคอ
<laughs> เป็นหยัง กินลูก
ปาก ไอ้ด้าน้องตลอด ยายมักกินหมากสตอได้จังแบบ
แซ่บเนาะยายมัก
คมสิตาย
ยายบ่มักยายมัก เอาตำมะกอมาหายาย คนมักก็มักติลูก
กินปลาร้าให้หยัง
ยายไปหา
มันจากหู มันจากหูคนไทยคือมักกินปลาร้าก็คือคนอีสาน เค็มปี
แมงวันหลายนะแมลงก็ได้ทั้งมีแมงวันอยู่เนาะ ขนาดเปิดไฟแล้วเนี่ย อัน ยายต่อมก็ขอฝากไว้สำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนะคะพี่น้อง ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง